เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ROX นะครับ ก็วันนี้จะพามาดู 4 บอสใหม่ที่จะมาพร้อมกับ patch Glast Heim ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงอัปเดตเฉพาะที่เป็นคอนเทนต์เนื้อหาเกมนะครับ ไม่รวมพวกแบบเช่นกิจกรรมต่างๆ โปรโมชั่นหรือว่า collab ต่างๆ ก็ตัว Glast Heim เนี่ยจะเป็นอัปเดตถัดไปละครับ เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบกับไทม์ไลน์เซิร์ฟไต้หวันตัว Glast Heim เนี่ยก็จะมาหลังจากเซิร์ฟเปิดไปได้ระยะหนึ่งเลยเจจำแบบเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าก็นานอยู่เหมือนกันครับ6เดือน 8 เดือนอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าของเซิร์ฟ SEA เนี่ยก็ไม่แน่นะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมาไวกว่าที่เราคิด เพราะว่าของเราเนี่ยถือว่าเล่นกันไวมากครับทั้งเรื่องของการเก็บเลเวลการทำของเล่นกันมาแบบแค่เดือน 2 เดือนเนี่ยก็เท่าๆกับไต้หวันเล่นกันมาครึ่งปีเลย โดยที่สำหรับตัวบอสใหม่ก็ต้องบอกว่ามีไอเทมที่น่าสนใจอยู่หลายชิ้นนะครับแล้วก็คงมีมูลค่าสูงไม่น้อยเพราะว่าไอเทมจากบอสใหม่นะครับราวๆ 90% เนี่ยจะเป็นออฟ PVP ครับซึ่งแน่นอนว่าต่อให้เป็นตัวละครที่ของเยอะอยู่แล้วของ full อยู่แล้วก็ต้องทำของใหม่เป็นพวกนี้ไว้อีกชุดหนึ่งถ้าเกิดจะเอาสุดในด้านของการ KVM กับ Guild War นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นของดีก็มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ยุ่งยากใช่ไหมครับก็คือเจ้าบอสใหม่ที่ว่าเนี่ยมันก็จะมี mechanic ที่วุ่นวายหรือว่าปวดหัวประมาณนึงเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดจากในตัวคลิปนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปต่อกันขออนุญาตโฆษณานิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยทาง Nox Player นะครับได้ออก Emulator รุ่นใหม่มาเป็นรุ่นสำหรับใช้เล่น ROX โดยเฉพาะนะครับ คืออย่าง Nox Player เนี่ยปกติเราก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็น Emulator นะครับสำหรับใช้เล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์ ซึ่งพอเป็นรุ่นสำหรับใช้เล่น ROX โดยเฉพาะเนี่ยเวลาเล่น ROX นะครับมันก็จะดีกว่าเดิมครับก็จากเท่าที่เจลองมานะครับก็ต้องบอกว่าเล่นสะดวกดีครับก็คือลื่นดีไม่กระตุกแล้วก็สามารถเปิดแบบโหมด High FPS ได้ด้วยนะครับ120 FPS หรือว่าถ้าเกิดใครจะเล่นแบบหลายจอนะครับก็สามารถเปิดหลายจอได้เล่นไม่กระตุกแล้วก็แน่นอนว่าสามารถใช้ฟังก์ชัน sync ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือคลิกจอเดียวเนี่ยไปทุกจอเลยเผื่อสมมุติเราใช้ทำแบบพวก quest หรืออะไรที่มันซ้ำๆกัน โดยที่ถ้าเกิดใครสนใจจะโหลดมาใช้นะครับก็ตัวลิงก์หน้ากิจกรรมเนี่ยที่จะโชว์อยู่ในจอตอนนี้นะครับก็อยู่ด้านล่างตัวคลิปแล้วหรือว่าเราจะ search จาก Google ตรงๆก็ได้นะครับก็คือแค่พิมพ์เนี่ยครับ Nox Player ขึ้นไปมันก็จะอยู่ตรงเว็บแรกเลยนะครับ แต่ทีนี้ที่ตะกี้พูดถึงตัวลิงก์กิจกรรมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดโหลด NOX รุ่นพิเศษที่ว่านะครับก็คือจะได้ของแจกในเกม ROX เพิ่มเติมด้วยคือสมมุติเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับเวลาจะโหลดเนี่ยก็คือคลิกตรงนี้ได้เลยครับนี่นะครับ ROX รุ่นพิเศษส่วนตัวกิจกรรมที่ว่าเนี่ยก็เลื่อนดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับมันจะเป็นนี่นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่นะครับ9เดือน9ถึง16เดือน9นะครับ แล้วก็ของที่ว่าจะได้เป็นประมาณนี้ก็อาจจะเป็นของที่แบบไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าก็ได้ใช้แน่ๆครับในเกมพวกแบบเบ็ดตกปลา auto พวกแบบเหรียญกาชาอะไรอย่างนี้นะครับ พวกนี้นะรายละเอียดถ้าเกิดใครสนใจนะครับวิธีรับของรางวัลเนี่ยก็ง่ายมากเลยครับกดในตัวแอปแป๊บเดียวเนี่ยครับเสร็จเลย อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากตัว NOX สำหรับ ROX ด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตัวบอส MVP ก่อนแล้วกันนะครับก็คือ 4 บอสใหม่ที่ว่าเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น MVP 2 แล้วก็มินิ2ครับซึ่ง MVP 2 ตัวเนี่ยก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ Doppelganger กับ Amon Ra ครับโดยที่ตัว patch เนี่ยจริงๆมันเป็น patch Glast Heim ใช่ไหมครับแต่ว่า2บอส MVP ใหม่เนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ Glast Heim ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตจากตัวเลเวลนะครับก็คือตอนเข้ามาเนี่ยมันเวล70ใช่ไหมครับแล้วก็ของไต้หวันเนี่ยก็คือเข้ามาหลายเดือนแล้วก็ยังเป็น70อยู่นะครับดังนั้นก็คืออาจจะพอเดาได้ว่าตัวบอสเนี่ยก็ค่อนข้างจะฆ่าลำบากนิดนึงครับเลเวลมาถึงไม่ขึ้นเลยแต่ว่าก็แอบพูดยากครับก็คือเซิร์ฟเขาเนี่ยอาจจะแบบคนน้อยด้วยคนไม่ค่อยล่าบอสกันด้วยเพราะว่าอย่างดูตัวออกลอดเนี่ยครับก็82ใช่ไหมครับแต่ว่าเซิร์ฟซีเราเนี่ยก็คือออกลอดพุ่งไปเลเวลเป็น100แล้วนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูตัวของรางวัลกันครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจหลายชิ้นเลยครับแล้วก็จะเป็นตามที่บอกไปว่าเน้นเป็นตัว off PVP นะครับเริ่มจาก Dopper ก่อนละกันก็ตัวการ์ดนะครับ Dopper เนี่ยจะเป็นการ์ดของสายเวทครับเป็นส่วนใหญ่ชิ้นแรกนะครับการ์ดเดย์นะเป็นใส่ส่วนประดับอันนี้จะได้เป็น damage ตัว PVP ครับบวก540 damage เวทซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดปกติใครที่เล่นมาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าไอ้ตัวการที่เราบวกค่าตรงๆเนี่ยไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเห็นผลไม่เท่ากับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็น off PVP แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะครับอาจจะแรงมากๆก็ได้เพราะว่าเราดูอย่างตัวเสื้อเมอร์ฟี่ใช่ไหมครับเสื้อเมอร์ฟี่เนี่ยมันก็บวกตรงๆแต่ว่าพอเป็น off PVP แล้วเนี่ยก็คือเห็นผลค่อนข้างเยอะมากเลยครับใน PVP ก็ใบนี้ถ้าเกิดให้เดานะครับต่อให้เป็นบวกตรงๆแบบนี้เนี่ยในห้อง PVP นะครับก็น่าจะแรงกว่าพวก Final Magic Damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของการ์ดบอสด้วยกันหรือว่า Final Magic แบบว่าเจาะก่อเวทเงี้ยครับเสร็จแล้วนะครับไปดูใบถัดไปอาจจะเป็นตอนไนท์นะครับอันนี้ใส่ส่วนหมวกก็เป็น damage เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็น damage เวทใน PVP นะครับแบบบวก 9% ก็อันนี้เนี่ยเหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะดูน้อยกว่าพวกแบบบวก 12% การ์ดบอสก็จริงแต่ว่าพอมันเป็นระบุว่า PVP โดยเฉพาะเนี่ยใช้ในห้อง PVP ก็น่าจะเห็นผลกว่านะครับก็คงจะเห็นผลกว่าจริงๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยใช้ได้เฉพาะในห้อง PVP แล้วเบากว่าใบก่อนเนี่ยคนก็ไม่เปลี่ยนมาใช้ของใหม่ถูกไหมครับเสร็จแล้วนะครับตัวการ์ด haste ก็นี่จะเป็นใส่ส่วนอาวุธครับ นี่นะครับก็คือจะเป็น 9% กับ 9% ก็คือนี้จะเป็นบวกทั่วไปนะครับไม่ได้เฉพาะห้อง PVP แล้วก็คือจะได้เป็นเจาะก่อเวทบวก 9% แล้วก็ Final M Damage นะครับบวกอีก 9% ก็ถือว่าแรงเลยครับเพราะเป็นค่าที่เราได้ใช้ทั้ง2ค่าใช่ไหมครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็มากกว่าบอสรุ่นก่อนๆด้วยอย่างสมมติเราดูล่าสุดตัว tier ถัดมาเนี่ยครับ tier รองลงมานะครับตัวฟาโรเนี่ยอ๋อมันจะมีแบบบวกเป็นเปอร์เซ็นต์2ค่าเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็น 7.5 7.5 ใช่ไหมครับอันนี้เป็น 99 แล้วก็คือแค่ตัวเลขเนี่ยก็ถือว่ามากกว่าแล้วเสร็จแล้วนะครับไปดูพวกของทองต่อกันก็คือ orb เนี่ยจะเป็น orb ใหม่ด้วยครับไอตัวเอฟเฟกต์พิเศษ พวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวธนูสั้นนะครับก็คือไอเนี่ยที่แบบบวก500เนี่ยพูดผิดครับบวก600เนี่ยจะเป็น orb haste นะครับตัว orb อันนี้เนี่ยเจแปลแล้วแอบงงนิดนึงคือนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อ่านจีนออกนะทุกๆอย่างเนี่ยคือใช้ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ Google Translate แปลมาเงี้ยครับก็อาจจะมีแปลผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยก็คือตัวนี้เนี่ยแปลคร่าวๆได้ว่าในห้อง PVP นะครับถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% นะครับเวลาเราโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ damage เพิ่มครับแต่ว่า3%ที่เป็น damage เพิ่มเนี่ยไม่แน่ใจว่าคิดยังไงนะครับเหมือนมันจะบอกว่าคล้ายๆกับคิดจากตัวเลือดของเป้าหมายแต่ว่ามันก็มีผสมคำว่า true damage ด้วยก็คือไม่รู้ว่าเป็นแบบว่าคิดแค่จาก max HP ของเป้าหมายอย่างเดียวหรือมีผสม true damage เจาะก่ออะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยแต่ว่าก็โอเคแหละครับก็คือเป็นการช่วยเราทำ damage ได้ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็นี่จะเป็นตัวธนูสั้นใช่ไหมครับ orb haste บวก600 อันนี้ก็จะเป็นหอกนะครับ เพราะว่าสังเกตจากไอตัว orb haste 600 ก็ได้ ตัวเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับ เหมือนแบบเป๊ะๆเลย พวก 2 มือครับจะเป็นเอฟเฟกต์อันนี้กัน อันนี้ก็ขวาน2มือนะครับเอฟเฟกต์เหมือนกัน คาถา2มือ อันนี้จะเป็นมีดครับ แต่ว่ามีดเนี่ยคือเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกัน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยลงมา เพราะมีดเนี่ยเราใส่ได้2ข้างถูกไหมครับ เสร็จแล้วนี้จะเป็น orb ใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นคาถามือเดียวครับ คาถาตีเร็วสาย attack speed นะครับ orb อันนี้เจ๊ก็แอบอ่านแล้วงงๆครับ แต่ว่าแปลคร่าวๆได้ว่าถ้าเกิดสมมติเราโจมตีเป้าหมายไหนตายนะครับ เป้าหมายนั้นเนี่ยจะเสียพวกพลังป้องกันใน PVP เงี้ยครับ ซึ่งก็งงว่าถ้าเกิดเป้าหมายตายแล้วเนี่ยจะเสียพลังป้องกันไปทำไมใช่ไหมครับ ก็เดาว่าอาจจะมาใช้แก้ห้อง KVM เงี้ยครับที่เป็น meta P ที่แบบว่าตายเกิดตายเกิดชุบกันรัวๆเงี้ยครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติเราใช้ชิ้นนี้เนี่ยพอเขาชุบรัวๆใช่ไหมครับ หลังจากชุบมาแล้วเนี่ยก็คือตายง่ายขึ้นไปอีกตายง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างนี้ครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ซ้อนก็ได้ด้วยนะครับ 12 layer ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวโล่มือเดียวครับ โล่มือเดียวเนี่ยก็คือมันจะมี2เอฟเฟกต์นะครับ มันจะเป็น orb กัน PVP ทั้ง 2 ตัวเลย แต่ว่าตัวหนึ่งจะเป็นเวทกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็ไอตัวเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ย อันนี้ยิ่งงงหนักกว่าเดิมอีกครับ คล้ายๆกับว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างของมันนะแต่ว่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าเพิ่มพลังป้องกันนะครับเนี่ยไอตัว 15%เนี่ยใน PVP นะครับให้กับทั้งปาร์ตี้เลยครับ แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือจะเป็นตัวจิ๊กซอว์ตัวหมวกนะครับ หมวกก็จะเป็นตัว Spiky Band นะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์เนี่ยเป็น tier ถัดไปนะครับ จิ๊กซอว์สีดำ ทีนี้สำหรับวิธีการรับมือตัวบอสดัปเปอร์นะครับก็นี้ต้องขออภัยอย่างหนึ่งก็คือหาตัวรูปวิดีโอตัวอย่างมาให้ดูไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นเจเล่าคร่าวๆให้ฟังละกันนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเท่าที่ถามมาตัวบอสดัปเปอร์เนี่ยมันจะโหดตรง skill โดดไปตีนะครับ ก็คือโดดไปหาเป้าหมายได้ เราอาจจะนึกภาพไปตัวบอสเดวิลลิงก็ได้ครับ ก็คือโดดหาเป้าหมาย แล้วถ้าเกิดสมมติเป้าหมายยืนแทงไม่ได้เนี่ย สมมติเป้าหมายตายนะครับ มันก็จะมีเรียกลูกน้องเป็น Nightmare ออกมา อันนี้แปลง่ายๆก็คือถ้าเกิดสมมติยิ่งมีคนตายเยอะนะครับก็ยิ่งเก่งขึ้น อารมณ์ประมาณเหมือนออกลอดเงี้ยครับที่แบบว่าเวลามีคนตายใช่ไหมครับมือแดงตัวใหญ่ขึ้นเก่งขึ้น ก็ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติคนที่ไปล่านะครับแบบยืนไหวหลายๆคนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีคนตายเยอะๆเนี่ยก็หนักอยู่เหมือนกัน ถัดมานะครับมาต่อที่บอส Amon Ra ก็มาดูที่ของรางวัลกันก่อนเหมือนเดิม ของรางวัลนะครับตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นใส่ส่วนอาวุธ3ใบเลยครับ ก็ใบแรกนะครับเป็นใบ PVP เหมือนกันสำหรับสายเวทนะครับก็คือมันจะมี PVP Final Damage เวทนะครับ 4.5% แล้วก็จะเป็นแบบบวกตรงๆเนี่ยครับอีก 270 อันนี้คือจะเป็นเดย์นะครับส่วนสายกายภาพเนี่ยผู้ผิดหมายถึงว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสายเวทนะครับส่วนสายกายภาพเนี่ยตัวแพงเลยครับก็คือไปอยู่ในการ์ด haste นะครับ orb เหมือนตะกี้เลยแต่ว่าเป็นของกายภาพอยู่การ์ด haste แล้วก็ส่วนอาวุธนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ orb ไอตัวของด็อปเปอร์ตะกี้ครับที่เป็นเจาะเกาะกับเป็น Final Damage ครับอย่างละ 9% ก็ดีอยู่เหมือนกัน คิดว่าใบนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้เล่นสายคีนะครับก็น่าจะดีกว่าตัวเดวิลลิงแล้วครับเสร็จแล้วนะครับไปต่อที่ส่วนอาวุธกันต่อ ก็จะเริ่มมีแบบว่าพวกของยอดนิยมแล้วใช่ไหมครับเช่นแบบกาต้าธนูยาวอะไรพวกนี้ธนูยาวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เอฟเฟกจะเป็นไอตัวที่บอกนะครับที่แบบว่าเป้าหมายตายแล้วเนี่ยชุบเด้งชุบเด้งขึ้นมาแล้วแบบว่าเสียพวกพลังป้องกันตายง่ายขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ธนูยาวนะครับ อันนี้ดาบ2มืออ๋อเป็นแบบเดียวกันนะครับ อันนี้สมุด2มือเนาะ อันนี้มันจะมี orb สลับกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นไอตัว 3%ที่ว่านะ คือถ้าเกิดเป็นแบบสาย skill เนี่ยครับ สายแบบ haste ลด cooldown อะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นไอตัว 3%ถ้าเกิดเป็นแบบสาย attack speed เนี่ยก็จะเป็นไอตัวที่แบบว่าตายเกิดตายเกิด อันนี้นะครับ เดี๋ยวเจกดให้ดูไวๆกาต้า ขวาน จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัว orb เนี่ยมันก็คือจะมีแค่ 3 แบบนี้แหละครับไอตัว orb พิเศษอาวุธทอง แล้วก็ตัวหมวกนะครับเป็นไอ้นี่ครับคล้ายๆกับหมวกที่มันใส่อยู่ไม่รู้จะบอกว่าคล้ายๆกับอะไร แล้วก็จิ๊กซอว์ดำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการรับมือตัว Amon Ra นะครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่วุ่นวายที่สุดแล้วครับ ก็คือมันจะมีเรียกลูกน้องออกมาเป็นคาริสเบิร์กนะครับ ซึ่งเวลาเราตีเนี่ยเราต้องตีเลี้ยงเลือดมันด้วย คือสมมติคาริสเบิร์กมันใกล้ตายนะครับ Amon Ra เนี่ยมันก็จะแบ่งเลือดมาให้คาริสเบิร์กครับ ตัว Amon Ra เนี่ยก็จะเลือดลดลงมา แต่ว่าถ้าเกิดคาริสเบิร์กตายนะครับ ตัววิญญาณคาริสเบิร์กเนี่ยมันจะกลับไปหา Amon Ra ครับ แล้ว Amon Ra เนี่ยก็จะเด้งเลือดขึ้นไป ดังนั้นก็คือต้องตีคาริสเบิร์กครับ แต่ว่าต้องตีคาริสเบิร์กห้ามให้ตายต้องแบบเลี้ยงเลือดไว้ แล้วเรานึกภาพออกใช่ไหมครับว่าการเลี้ยงเลือดเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลย แล้วถ้าเกิดคนไปเยอะๆเนี่ยครับยิ่งวุ่นวายเลยครับคาริเบิร์กตายมั่วซั่ว Amon Ra heal เต็มไปหมดเลย ก็นั่นแหละครับแค่ฟังก็รู้สึกลำบากแล้ว แล้วก็มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ เช่นเรียก Meteor ออกมา เรียกลูกน้องเป็นกล่อง mimic ออกมา ก็นี้ก็ต้องเคลียร์เหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคาริสเบิร์กเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไปเลี้ยงคาริสเบิร์กเนี่ยแต้มบอสเราจะลดลงหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ได้ยินมานะครับก็คือการตีคาริสเบิร์กเนี่ยได้แต้มตีบอสด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็น mini boss 2ตัวครับ ตัว Dark Priest กับ Vegabond Wolf ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาวิธีรับมือก่อนนะครับก็คือเท่าที่เจได้ยินมาเนี่ยก็คือไม่มีอะไรวุ่นวายเลยครับสามารถตีบอสได้ตามปกติเลย คือมี skill บ้างแต่ว่า skill เนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขยุ่งยากครับ ทีนี้เราไปดูตัวของรางวัลกันนะครับก็เริ่มจาก Dark Priest ก่อนแล้วกันนะครับอยู่ด้านบนใบแรกนะครับการ์ดเดย์อันนี้จะเป็นใส่ส่วนหัวนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการสถานะใน PVP ครับซึ่งปกติการกันสถานะในเกมนี้เนี่ยมันจะมี 2 แบบใช่ไหมครับแบบลดเวลาหลังจากที่ติดไปแล้วกับลดโอกาสในการติด ซึ่งสำหรับใบนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเพิ่มทั้ง 2 อย่างนะครับเพราะว่าดูตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มแค่ 9%เองใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเราสมมุติเราไปเทียบกับไอตัว Deviling นะครับ Deviling มันกันแค่แบบเดียวแต่ว่าเป็น 18%อันนี้เหลือแค่ 9%ก็เข้าใจว่าน่าจะกันทั้ง 2 แบบนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นการ์ดแบบ Knight อันนี้จะเป็นการ damage PVP เหมือนกันครับมี 2 แถว 270 270 อันนี้ก็คือจะเป็น 2 ประเภทนะครับเวทกับกายภาพ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูตัวเกาะเมอร์ฟี่เนี่ยก็คือเลขค่าคงที่อาจจะดูไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ แต่พอไปในห้อง PVP เนี่ยก็คือเห็นผลเยอะเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับก็คือของแพงเหมือนกันตัวส่วนหมวกนะครับเป็นการ์ด haste ใบนี้คือจะเป็น Final Damage PVP นะครับสำหรับสายกายภาพ ก็คือพวกใบแพงๆเนี่ยของสายกายภาพเนี่ยที่คนอยากได้เยอะๆเนี่ยอยู่ใน haste ซะส่วนใหญ่เลยนะครับราคาเนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับพวกประดับเนี่ยของทองก็จะเป็น off PVP เหมือนกัน เริ่มจาก 2 ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคู่กันครับสายกายภาพกับสายเวท ก็จะเป็นนี่นะครับ แถวรองเนี่ยจะเป็น PVP แล้วก็แถวบนเนี่ยจะเป็นไอตัว Final Damage ครับ อันนี้จะเป็น P Damage โบนัสธรรมดาถูกไหมครับ แล้วพอเป็น Refine เนี่ยจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็คือสรุปว่าได้ Final Damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์กับ PVP Damage นะครับแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจะประดับนะครับ อันนี้กายภาพนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยสายเวท เสร็จแล้ว 2 ตัวนี้จะเป็น Talisman ครับ ก็เหมือนเดิมว่ามีสายกายภาพกับสายเวท จะเป็น orb แบบประหลาดนิดนึงครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น talisman ใช่ไหมครับ มันจะชอบแบบบวกค่าเดียวเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น 2 แถวนะครับ ก็คือจะเป็น PVP เหมือนเดิมแถวหนึ่งแล้วก็แถวบนอันนี้เนี่ยจะเป็น Attack ธรรมดาครับไอตัว P Attack ตรงๆ อันนี้จะจำไม่ได้ว่าตัวซ้ายหรือตัวขวาในสายเวทสายกายภาพนะครับ แต่ว่าก็คือจะเหมือนกันก็คือจะเป็นออฟไอตัว P Attack ตรงๆ กับไอตัว M Attack ตรงๆ แต่ว่าที่พีคกว่านั้นก็คือตรงไอเนี้ยครับแถว Refine แถวแรกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Critical Damage นะครับ ก็คืออาจจะเป็นสำหรับสายคีใช่ไหมครับ ไปลง PVP 2 ตัวนี้นะครับ ออฟเหมือนกันนะ ตัวหนึ่งเวท ตัวหนึ่งกายภาพ แล้วก็นี้จะเป็นตัวหมวกนะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์ดำเหมือนเดิม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้า Vegabond Wolf ครับ ก็ใบแรกนะครับ เป็นการ์ดเดย์ใส่ประดับนะครับ ก็คือใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่ม damage นะครับ เพิ่ม damage ตรงๆ แบบที่ตะกี้เราเห็นของ Dopper ไปแล้ว แต่ว่านี้เนี่ยเป็นของสายกายภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นตัว crit damage ครับกับตัว P Attack เอ้ยไม่ใช่ครับจำผิดขอโทษทีครับ เดี๋ยวใหม่ก็คือจะเป็น crit damage นะครับ 18%กับตัวนี้เนี่ยเป็นในตัว Final Damage Bonus นะครับกายภาพ 9%ซึ่งพอเห็นอย่างนี้เนี่ยบางคนอาจจะว้าวใช่ไหมครับ เอ้ย crit damage เนี่ยตั้ง 18%แน่แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับเวลา crit damage เนี่ยเวลามันคิดในส่วนคำนวณนะครับมันจะสตาร์ทที่ 200 ใช่ไหมครับก็คือเพิ่มมากกว่าตัวอื่น 2 เท่า เวลาค่าที่มันแบบดูเป็น 2 เท่าเนี่ยก็คือจะเห็นผลไม่เยอะขนาดนั้นอารมณ์ประมาณที่เราอาจจะเคยเห็นเขารีวิวกันแล้วว่าใส่ไอตัว Oculo Head เนี่ยกับ Mastering Head นะครับเวลาสาย crit เนี่ยได้ damage ใกล้เคียงกัน ก็ใบนี้เนี่ยคิดซะว่าเป็น 9% 9% สำหรับสาย crit ก็ได้ครับ สุดท้ายนะครับสำหรับการ์ดบอสใหม่ก็จะเป็นการ์ด Head ครับอันนี้ใส่ประดับนะครับแล้วก็การสถานะเนี่ย 9%ก็คิดว่าน่าจะแบบเดียวกับ Dark Priest มั้งครับกันทั้ง 2 แบบนะครับอย่างละ 9%เสร็จแล้วพวกประดับนะครับก็แน่นอนว่ายังเป็นของสาย PVP เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นนี่นะออฟรองนะครับไม่ใช่ออฟรองสิออฟบรรทัดล่างนะครับจะเป็นออฟ PVP แล้วก็ออฟบนเนี่ยจะเป็นตัว P Attack หรือว่า M Attack นะครับแบบบวกตรงๆเหมือนกัน อันนี้เนี่ย3แถวนะครับจะเป็น Attack เหมือนกันหมดแล้วไม่ได้แบบผสมคีอะไรงี้แล้วนะครับก็คือจะเป็น Attack กับ PVP อันนี้ก็ M Attack กับ PVP นะครับเสร็จแล้ว Talisman อันนี้ก็จะเป็นออฟผสมเหมือนกัน ก็คือจะเป็นออฟ PVP กับตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเจาะเกราะนะครับก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับส่วนตัว J ว้าวมากเลยครับน่าจะได้ใช้อยู่ ถ้าเกิดราคาไม่สูงเกินไปนะครับเจาะเกราะกับ PVP อันนี้ก็เจาะเกราะกับ PVP เหมือนกันแต่ว่าเป็นของสายเวทนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับจิ๊กซอว์ดำแล้วก็ตัวหมวกนะครับหมวกประมาณนี้ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวพามาดูตัวหมวกใหม่ครับของบอสทั้ง 4 ตัว แต่ว่าส่วนตัวเจเนี่ยดูแล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยว้าวเลยครับมันดูแบบยังไงยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะเป็นนี่นะครับตัวแรกนะครับอันนี้จะเป็นของไอตัวบอส Amon Ra นะครับจริงๆดูจากรูปไอคอนเนี่ยมันดูน่าจะอลังการกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมาใส่ดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เฉยๆเนาะไม่รู้เหมือนกันมันดูยังไงไม่รู้แบบออคิโร่เงี้ยเท่กว่าเยอะเลย ถ้าเกิดเทียบกัน บอกไม่ถูกเหมือนกันครับก็นี่ของ Amon Ra นะครับแล้วก็นี่ Spiky Band นะครับของ Doppler อันนี้ก็ดูธรรมดาเลยใช่ไหมครับเทียบกับหมวกตัวอื่นที่มีในเกมอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เนาะแล้วก็นี่ของไอตัวหมาป่า Vagabond Wolf นะครับอันนี้กลับพอได้ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าก็ดูโอเคขึ้นมาหน่อย แต่มันทรงคล้ายๆกับคอแซเปลี่ยนสีอะไรงี้เหมือนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Dark Priest นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆ tiara อีกแล้ว <laughs> บอกไม่ถูกอะดูแล้วแบบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่4ตัวโอเค ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ ก็ยังไงถ้าเกิดถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.